ครับก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง การ improvise นะครับ การ improvise นี่ก็คือ การเล่นเข้าไป กับดนตรีที่มี progress ก็คือมี track มาเรียบร้อยแล้ว หรือไปเล่นกับวงที่มีช่วง ที่บอกว่า อ้าว ad-lib นะเคยได้ยินนะ เมื่อก่อนผม อาจารย์ก็บอกว่าช่วงนี้ไม่มีโน้ตนะช่วงนี้ ad-lib เข้าไปไอเราก็ไม่เป็นนะก็ถามอาจารย์ ad-lib คืออะไร ad-lib คือเล่นอะไรใส่เข้าไปก็ได้แล้วไอ้ไอ้เราเนี่ยตอนนั้นอายุไม่เท่าไหร่แล้วมันจะรู้เรื่องได้ยังไงว่า ad-lib คืออะไรนะฮะ ก็คาใจมาตลอดนะก็มาเห็นอีกคำหนึ่งเป็นคำว่า improvise นะครับ improvise ก็คือการเล่นแบบฟรีแบบอิสระ ในสิ่งที่ตัวตนของนักดนตรีคนนั้นมีกับวงกับโน้ตหรือกับ track อะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ผมแปลให้ฟังง่ายๆนะนักวิชาการที่เก่งกาจก็อยากจะนิยามอะไรที่ตัวเองทราบตัวเองรู้ก็ ก็เป็นอะไรที่ขอบคุณมากนะฮะที่มาทำจะมาเพิ่มเติมอะไรได้นะครับ ก็มี คำถามว่า เอ้ย มันยาวดนตรีมันยาวอะไรขนาดนั้นแล้วเราไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยแล้วไม่เคยฝึก ในส่วนที่จะพัฒนาตัวเองให้เข้าใจมาก่อนเลยนะครับเราจะทำมันได้อย่างไรนะครับ ในตำราการฝึก improvise ของ ฝรั่งเขาทำมานะ เขาจะมี improvise แบบคอร์ดเดียวนะครับ ก็ให้เล่นแบบคอร์ดเดียวเลยนะฮะสมมติว่าเป็นคอร์ด A เงี้ย สองคอร์ดนะฮะอย่างสมมติอะ C กับ D minor หลายคนก็บอกว่าอะลักษณะลักษณะแบบคอร์ดหนึ่ง โทนนะ C แล้วมา D minor มันเป็นลักษณะคล้ายๆสเกลของดอเรียนนะฮะ อย่างเช่นพวกลาตินล็อกอะไรพวกนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ กลับไปดูกลับไปนั่งศึกษาดูอ๋อมันต้องเล่นอย่างนี้ทำอย่างนี้ค่อยๆทีละโน้ตนะฮะเป็นคอร์ดเดียวก่อน อ้าว อ่ะมี minor โผล่เข้ามาถึงไงต่อ นะ มี D เข้ามา อ่ะเริ่มเข้าท่าขึ้นนะฮะ อันนี้คือจากเมื่อก่อนนะที่เราเคยนั่งดูนะครับ แล้วถามกลับมาว่า improvise นะ อย่าซีเรียสนะฮะว่า เล่นให้ดูมันคืออะไรมันจะมั่วจะถูกจะผิดแต่ จะมาพูดหรือกล่าวถึงคำว่า improvise เนี่ยมันช่วยอะไรเรานะครับช่วยอะไรนักดนตรีช่วยอะไรต่อการเล่นของเรานะครับ ไอ้ที่ผมเล่นเมื่อกี้เนี่ยก็คือ track ที่ผมไปเจอใน YouTube แล้วก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็ ไม่รู้น่าจะมีลิขสิทธิ์นะแต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็มานั่งแจมกันเลย สิ่งหนึ่งอันดับแรกในการ improvise ก็คือ ฟัง grooving grooving หมายถึงอะไร grooving ก็ groovy หรือ grooving หรืออะไรเงี้ยก็คือหมายถึงสัดส่วนของดนตรีนะฮะมาแบบดึง ยังไงนะมาแบบ เป็น rock and roll เป็น soul เป็น funky เป็นอะไรซึ่งของเราเนี่ย สิ่งที่พูดเราเนี่ยเราก็มีหน้าที่ไปฟังไปศึกษาดูแนวทางของดนตรีว่า progressive หรือ progression ของคอร์ดของทางเดินของคอร์ดแบบเนี้ยเป็น สัดส่วนดนตรีแบบไหนแบบ blues แบบ slow blues แบบสิบสองห้อง blue bar ฮะ blues bar สิบสองห้องหรือเป็นแบบ สิบหกห้องหรือเป็นแบบ อะไรก็ได้ขอให้เป็น slow blues หรือเป็น หกส่วนแปด นะ ชิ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 อะไรอย่างนี้นะฮะ พวกเนี้ยคือ grooving หรือ groovy ในการที่จะ ทำความเข้าใจว่าโน้ตที่ควรจะเล่นคืออะไรสมมุติถ้าเป็น จังหวะแบบโซลนะครับ อ่ะอย่างนี้ ดนตรีก็ควรจะโน้ตหรือเมโลดี้ที่ควรจะเล่นก็ควรจะเป็น อ่าลักษณะอย่างนี้นะฮะนี่คือเล่นให้ดูแบบ จากที่นึกแล้วก็พูดออกมาเลยนะครับสมมติเป็นแบบจังหวะแบบ shuffle เห็นไหมฮะจังหวะ pick มันจะ วิ่งไปตามสัดส่วนหรือ grooving ของดนตรีที่เราเลือกที่เราฟังนะครับ เพราะนั้นการ improvise อันดับแรกสำคัญเลยที่จะต้องอาทำความเข้าใจก่อนคือว่า groove ของดนตรี สัดส่วนของ track ตรงนั้นมาแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นปะจุดแบบฟิวชั่นหรือแบบแจ๊สที่เล่นให้ฟัง แบบฟิวชั่นแจ๊สหรือฟิวชั่นฟังเมื่อกี้ที่เล่นให้ฟังนะโน้ตมันก็จะมีสัดส่วนในการยกถึงโต๊ะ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 ตึงตึงโต๊ะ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 มันจะมีจังหวะขัดจังหวะยกนะพวกนี้การเล่นเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่าอ๋อดนตรีหรือแนวสัดส่วนดนตรีมันเป็นอย่างนี้มันไปอย่างนี้ เพราะนั้นในการ improvise ใส่ก็ควรจะเป็น improvise แบบที่ที่จะต้องเข้ากับสัดส่วนหรือ grooving ของดนตรีตรงนั้นนะครับ แล้วทีนี้ในทางเลือกของสเกลล่ะ ปัญหาตรงนี้ก็จะตามมาอีกนะครับ อย่างเช่นเราต้องเข้าใจรู้จักคีย์ของดนตรีนั้นก่อนอ่าไออย่างเพลงเมื่อกี้มันมาอยู่ในคีย์ใน E minor มันก็คือเป็นคีย์ G นะฮะคีย์ G แล้วก็ต้องไปทำความเข้าใจกับมันอีกว่า G มีอะไรบ้าง มี G major นะฮะฮะเห็นผมเล่นตรงเมื่อกี้ก็จะมีโซนนี้อยู่ แล้วก็ pentatonic ในโซนของอ่า minor ที่ หก ก็คือ A เป็นจะเป็น E minor ตกที่ E minor พอดี แต่ว่าจะเป็น E minor pentatonic นะอาจจะมี blue โผล่เข้ามา arpeggio ก็ได้ มี tonic arpeggio G C D นะครับ <coughs> พวกนี้ <coughs> ขออภัยฝนตกเสียงมันก็จะหายหายนะ ก็จะมีอะไรติดคออยู่ Improvise จะช่วยให้เรามีบททดสอบในสิ่งที่เรารู้นะครับ แล้วสามารถเอามาเล่นกับดนตรีที่ได้ยินในทันทีทันใด <coughs> ผมบอกว่าในทันทีทันใดนะ มีเพื่อนที่เป็นมือกีตาร์ของทางฝั่งยุโรปทางฝั่งอเมริกาคนหนึ่งเขาไลฟ์สดนะสามแพลตฟอร์มเลยทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ทั้งอะไรหลายๆอย่างเขาเปิดแฟลตเขาเรียก Flat Jam YouTube Flat Jam นะเขาเปิด backing track เลยนะฮะเล่นให้ดูเลยทุก track ที่ที่อยากกดเจอ แล้วก็มีคนติดตามเขาเยอะมาก <coughs> ผมก็ไปนั่งดูก็อึ้งในสิ่งที่ที่ที่เขาเข้าใจนะฮะก็เลยกลับมานั่งดูในสิ่งเหล่านี้ว่าเขาทำอย่างไร ที่เปิด track ออกมาโอ้โหเล่นได้หมดเลยนะ <coughs> อ้าวจริงอยู่เขาอาจจะเคยเจอเคยฟังเคยได้ยิน แต่ก็นั่นแหละฮะเขาได้ยินแค่แวบเดียวเขาจะรู้เลยว่าไอ้อย่างเงี้ยคนจะต้องเล่นอย่างไรนะครับ มันจะช่วยให้ Horizontal หรือความกว้างของความเข้าใจ ในการเล่นกีตาร์ของเราเล่นดนตรีเครื่องชิ้นไหนก็แล้วแต่ นะครับ มันจะเปิดกว้างขึ้นทันทีแล้วมันจะยอมรับในสิ่งที่ รู้ว่าตัวเราเองยังทำอะไรไม่ได้ ในการที่อยากจะพัฒนาตัวเอง นะครับ ประโยคหลังเนี่ยสำคัญนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเนี่ยเดี๋ยววันหลังจะพูดอีก หลายๆส่วนนะครับในส่วนที่ว่าอ้าวแล้วเราจะฝึกเป็น part part ที่เรียกว่าเป็นเหมือนเป็น strip เล็กๆ strip เล็กๆก็คือตัดตอนออกมาแค่สองคอร์ดสามคอร์ดคอร์ด minor อ่ามีคอร์ด major ผสมกับเซเว่นสองคอร์ดอย่างเงี้ยควรจะ improvise หรือฟังมันแนวดนตรีหรือเสียงเมโลดี้ที่จะใส่เข้าไปใน grooving แบบนี้ ทำยังไง อันนี้มันเป็นรายละเอียดอะไรที่พัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับกับ basic ที่เราทราบมาพื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยบางทีอาจจะแบบไปไม่เป็นเหมือนกันนะฮะ ผมงมเรื่องนี้อยู่หลายปีเหมือนกันนะครับจากที่แกะเพลงเล่นเพลงของ Guitar Hero ของอะไรมาตะพื้ตะพือจนสุดท้ายก็รู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องเล่นเหมือนเขาก็ได้นะ มีดนตรีขึ้นมาอย่างนี้เอาโครงหลักๆมาอย่างอื่นเราสามารถใส่เองได้ก็ฟังดูดีแล้วก็ฟังไม่น่าเกลียดแล้วก็ฟังไม่ขี้เหร่ แต่ถามว่า คนอื่นเขาจะติดหูแล้วจะชอบในสิ่งที่เราเล่นไหมอันนี้ ผมตอบไม่ได้ฮะ <laughs> อยู่ที่คุณ หรืออยู่ที่เราพอไปเล่นแล้วเราจะยอมรับแล้วยอมรับมันได้แค่ไหนเมื่อคนอื่นไม่ชอบในสิ่งที่เราทำ นะครับอย่าไปซีเรียสนะฮะ ศิลปินหรือคนสร้างงานมีเยอะแยะที่คนไม่ชอบนะฮะ คนยี่ คนบูลลี่บ้างละ คนอะไรบ้างละอย่าไปแคร์ฮะ ก็อยู่ด้วยความรู้สึกเจียมเนื้อเจียมตัวไว้เราทำออกมาออกสื่อเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ชอบและไม่ชอบได้นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ เราพัฒนาขึ้น จนวันหนึ่ง ก็จะไม่มีใครกล้าที่ จะมาดูถูกหรือบูลลี่เราอีกนะครับเพราะ เขาทำอย่างเราไม่ได้ นะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปอวดเก่งหรืออะไรต่อใคร เมื่อคุณเก่งคุณเข้าใจคุณพัฒนาตัวตนเรียบร้อยแล้ว เอามาแบ่งให้คนอื่นครับ เราจะมีค่า